สวัสดีค่ะ ออสติน Where you going? Where you going today? Are you gonna go shopping? Shopping in Art Garden? Are you ready to go pick some vegetable? Shall we go? Oh, look what you got. You got big bucket. Big bucket. Come on then. You look at the flower.
Bumblebee?
Wow, this very beautiful flower.
Bumblebee.
Where's Bumblebee? ก่อนจะไปเก็บผักกับเด็กๆนะคะ แวะดูดอกไม้ก่อน สวยเหมือนทานตะวันเลย แต่ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ มีสองสีเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ Jack, come on. Shall we pick some vegetable? Butterfly.
Yeah, butterfly, that is butterfly.
ให้พาพี่ๆชมสวนก่อน ให้พี่ๆดูสวนของเราสิ
There's some flower you see now.
โอ้ big. สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาดูสวนผักเล็กๆของพวกเรานะคะ ก่อนจะไปก็ดู นี่คือดอกทานตะวันนะคะ Austin, what you found?
This, I found this one. I found the big one.
What did you found? Oh.
This one.
What is it?
It's a big one.
โอ้ยทุกคนเห็นไหมเนาะเดี๋ยวหันกล้องให้ดูก่อน
That is
นี่คือ What is it? What is it, Austin?
It's a vegetable.
It's a vegetable we call pumpkin.
Pumpkin, yeah.
เขาคือฟักทองนะคะ และนี่ก็เป็นผักสลัดของสาวผู้ไทยนั่นเองค่ะ Oh, don't touch them, honey. Yeah. ตอนนี้ผักสลัดก็แก่แล้ว
Take it.
No, we not pick it until they turn to yellow.
Oh, yeah.
Okay. Now can you look for the bean? นี่ก็เป็นสวนผักคร่าวๆของเรานะคะ นี่คือกระถางพริกของเรานะคะ แล้วสาวผู้ไทยปลูก
Where's the bumblebee, Mommy? Where's the bumblebee?
ผักแมงลัก
Where's the bumblebee?
ไปด้วยค่ะ
Bumblebee.
โอ้ bumblebee, yeah, bumblebee everywhere.
This one is the bumblebee.
ไหนดูหน่อยสิ น้องบอกมีผึ้งเต็มเลยค่ะ Bumblebee เหมือนได้ยินเสียงจักจั่นร้อง วันนี้เรามาช้อปปิ้ง This called shopping in Art Garden, shopping for free. เรามาเก็บผักที่สวนของเราไปทำกับข้าวกันค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยพาเดินดูรอบๆนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวโพด ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ สตรอเบอรี่ของเราค่ะ จะดูคร่าวๆไปก่อนเนาะ Austin, we got a lot of bean here. ถั่วของพวกเราค่ะ
How's the
จะทานหมดไหมเนี่ย
Corn.
หืม
How's the corn, Mommy?
โอ้ corn, yeah.
นี่ก็คือมะเขือเทศของพวกเรานะคะ พวกเราปลูกมะเขือเทศด้วย
Yeah.
นี่ก็จะเป็นฟักทองนะคะเขายังนี่ก็เป็นพริกของเราค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็คือพริกของพวกเราค่ะ ปลูกพริกไปด้วย
Red tomato.
Okay, you find red tomato?
Yeah.
Yeah, you can pick it. You pick only red one, okay?
Okay.
นี่ก็คือพริกของสาวผู้ไทยค่ะก็จะมีมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศราชินีนะคะ มะเขือเทศเชอรี่นั่นเอง ปีนี้ผักไม่ค่อยสวยค่ะทุกคนค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวนมะเขือเทศเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้สาวภูไทยปลูกมะเขือเทศนิดเดียวค่ะ เป็นมะเขือเทศเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ ดกมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดกๆเลย ตัวนี้ก็กำลังสุก เขายังไม่สุกเต็มที่ค่ะส่วนตรงนี้นะคะ ตรงใต้ต้นไม้เนาะ ใต้ต้นลูกพลัมนะคะ สาวภูไทยปลูกผักเคลไว้นะคะ แต่ว่าผักเคลของเราก็จะมีแต่หนอนผีเสื้อของพี่ออสตินค่ะมาทาน คนไม่ได้ทานค่ะ ปลูกให้หนอนผีเสื้อของพี่ออสตินทานค่ะ ส่วนใต้ต้นไม้ก็จะเป็นต้นลูกพลัม เดี๋ยวสาวไปภูไทยไปถ่ายข้างนอกให้ดูนะคะ ลูกพลัมดกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ลูกพลัมยังไม่สุกนะคะ นี่คือหน้าตาลูกพลัมไม่แน่ใจว่าบ้านเราเรียกว่าลูกไหนหรือเปล่าเนาะ
I got three tomatoes. I got three beans.
Lisa, what you got? You got a berry? หนูได้อะไรเอ่ย หนูเก็บอะไรคะ หนูเก็บลูกเบอร์รี่เหรอ เขายังไม่สุก Can mommy look? ส่วนลูกสาวนะคะ แอบมาเก็บ
Oh, what's that?
นี่คือลูกเบอร์รี่หรือ long blackberry นั่นเองนะคะ
Mommy.
คนไม่ได้ทานเลยค่ะ
Raspberry.
Yeah.
Can I grab that?
คนไม่ได้ทานค่ะนั้น เพราะว่ามีแต่หนอนผีเสื้อทานค่ะทุกคนค่ะ ปลูกไว้ให้หนอนผีเสื้อทานนั่นเอง ถ้าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เขาก็จะมีแต่หนอนทานค่ะ ดูจะเป็นหนอนผีเสื้อกิน
No, I got bird.
เนี่ย ลูกชายเก็บมะเขือเทศ โอเค Go on. Still have one more over there on. ไทยเก็บช่วยเด็กๆนะคะ Come on, put it down. ส่วนตรงนี้นะคะ ใบเหลืองๆนี่คือเราไม่ได้ทานใบเขาเนาะแต่จะให้ทุกคนดูนะคะ เขาคืออะไรเอ่ย เขาคือลูกสวีท เขาคือหัวสวีทนะคะ Pick big one. โอเค ต้องใช้แรงเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูก เขาคล้ายๆหัวไชเท้านะคะ แต่เขาจะมีรสหวานนะคะ Yeah, can you put หน่อไม้ฝรั่ง Yes, that is nice. Get one more and done. Yeah. Soy, go check the soy out first. ส่วนคนนี้ไม่ช่วยพี่เลย ส่วนคนนี้กินอย่างเดียวใช่ไหมคะ กินอย่างเดียว นี่ก็คือ cape gooseberry นะคะโอ้กลิ่นหอมมาก ๆ เลยค่ะ เขายังไม่ค่อยสุกเต็มที่ค่ะทุกคนค่ะ เขาเป็นลูกสีเหลืองๆข้างในเนาะ
Ready back.
Show everyone. Go closer.
It's already
See? Everyone can see you.
Way. Way back.
นี่ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผักเราประมาณนึงแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูสวนผักรอบๆนะคะ นี่เป็นสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนหน้าบ้านกันค่ะ แต่สาวภูไทอาจจะไม่ได้เก็บผักให้ทุกคนดูนะคะสวนหน้าบ้านจะพาไปเดินดูเฉยๆกันค่ะ ไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ Come on. นี่เป็นหัวลูกของสวีทนะคะ เอาไว้ทำส้มตำค่ะเขาอาจจะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าสาวภูไทเอาขนาดเท่านี้ค่ะ ไปดูสวนหน้าบ้านกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ